สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Better Life Podcast ครับ Podcast ที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นในทุกวันกับผม Folk Thanasit วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรักตัวเองนะครับทำไมเราถึงต้องรักตัวเองก่อนที่จะไปรักคนอื่นนะครับผม หนังสือที่หยิบมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นหนังสือเล่มเดิมครับก็คือ 51 ศาสตราวุธนะครับในบทที่ 6 ครับ Self Respect หรือการเคารพตัวเองนะครับ เปิดหัวมานะครับมันมี keyword หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับ keyword นี้บอกว่าคุณไม่สามารถที่จะคาดหวังให้คนอื่นให้เกียรติคุณได้หากว่าคุณยังไม่ให้เกียรติตัวเองก่อนผมว่าสิ่งนี้มันน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านสิ่งที่อยู่ในบทนี้ให้ทุกคนฟังนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาเล็กๆนะครับถือว่าพอดแคสต์นี้นะครับเป็นการอ่านอะไรบางอย่างเป็นการเหมือนฟังหนังสือเสียงไปด้วยภายในตัวเลยแล้วกันนะครับความรักทั้งหมดที่คุณอยากให้คนอื่นจงเรียนรู้ที่จะมอบให้กับตัวเองก่อนเห็นข้อดีของตัวเองและบอกกับตัวเองเซอร์ไพรส์ตัวเองพาตัวเองไปที่ใหม่ๆคิดว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งคนที่สามารถให้ความรักได้ถามตัวเองว่าคุณจะปฏิบัติยังไงกับคนที่คุณรักคุณจะพาเขาไปกินอาหารอร่อยๆไหมพาเขาไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆไหมเล่น surfboard เรียนศิลปะเรียนการต่อสู้หากมีก็ลองทำสิ่งนั้นกับตัวเองก่อนเมื่อคุณดีกับตัวเองเป็นดูแลตัวเองเป็น รักตัวเองเป็นคุณก็จะสามารถพบความรักความรักไม่ใช่คนสองคนที่ต่างจะมองหาการมาเติมเต็มแต่มันคือการที่คนสองคนเติมเต็มให้กับตัวเองก่อนแล้วมาร่วมเดินทางไปด้วยกันก็ประมาณนี้ครับมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยน word อะไรบางอย่างนะครับให้มันออกมาเป็นในรูปแบบภาษาผมนะครับไม่ได้อ่านตามหนังสือ 100% นะครับซึ่งผมว่าสิ่งนี้มันน่าคุยนะหลายครั้งครับเราพยายามทำดีกับคนอื่นครับไม่ว่าจะพยายามซื้อของดีๆให้เขาใช้พาเขาไปกินอาหารดีๆทำนู่นทำนี่เขาอยากดูหนังอะไรเราพาไปดูเขาอยากได้อะไรเราซื้อให้แต่คำถามที่น่าชวนคุยก็คือ แล้วกับตัวเราเองล่ะเราทำแบบนั้นหรือยังคนที่อยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนตายไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่ใครอื่นแต่มันคือตัวเราเองทั้งนั้นนะฮะเราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้จักตัวเราดีเท่ากับตัวของเราเองไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้นานมากเท่ากับตัวของเราเองไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดเท่ากับตัวของเราเองเพราะฉะนั้นครับผมอยากจะชวนคุยว่าหลายๆครั้งครับที่เรามัวแต่ไปเติมเต็มความรักให้กับคนอื่นแล้วตัวเราเองล่ะความรักที่เรามีให้กับตัวเราเองอ่ะมันเต็มมากพอหรือยังเรายอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นแล้วกับไอ้ตัวเราเองล่ะเราเคยทำแบบนั้นบ้างหรือเปล่าเราเคยพาตัวเองไไปในสถานที่ที่เราเองอยากจะไปจริงๆไหมเราเคยซื้ออะไรบางอย่างให้กับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆหรือเปล่าเราเคยพาตัวเราเองไปกินอาหารอร่อยๆไหมเราเคยพาตัวเองไปเที่ยวในสถานที่ดีๆบ้างหรือเปล่าและหลายครั้งครับเรามักมอบสิ่งดีๆหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คนที่เรารักก่อนแต่กลับลืมไปว่าตัวเราเองก็ต้องการสิ่งนั้นเหมือนกันคุณอยากรักคนอื่นคุณอยากให้คนอื่นคุณมีวิธีการแสดงความรักต่อคนอื่นยังไงก็ใช้วิธีเหล่านั้นมาแสดงความรักต่อตัวเราเองผมว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะแล้วยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับผมว่าการรักตัวเองให้มากๆรักตัวเองไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะฮะมันแยกกันการรักตัวเองให้มากๆเนี่ยมันคือสิ่งที่โคตรจำเป็นเลยถ้าเกิดไม่มีใครรักเราอย่างน้อยครับเรายังรักตัวเราเองเราเคยให้อภัยตัวเราเองเวลาที่เราทำผิดไหม เราเคยให้โอกาสตัวเองในการทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับผมอยากจะสรุปพอดแคสต์ episode นี้เอาไว้ง่ายๆเลยครับว่าก่อนที่จะไปเริ่มต้นรักใครหันกลับมารักตัวเราเองก่อนคุณมอบความรักให้คนอื่นฉันใดคุณก็หันกลับมามอบความรักให้กับตัวเองฉันนั้นครับ ผมว่าพอดแคสต์ episode นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับสามารถติดตามผมได้ทาง2ช่องทางครับก็คือ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Folk Thanasit ผมว่าพอดแคสต์ episode นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะครับแล้วเจอกันในพอดแคสต์ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมรักตัวเอง ให้มากๆบ๊ายบาย
Premiumbeat.com.